สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เราก็มารอที่จะไปศาลนะคะ ตอนนี้มารอลุงรอ อ่ารอลุงรอป้ารอทีมยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมารอที่จะไปศาลกันนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นใครมาเลยนะคะ เรามาแต่เช้ามากค่ะ มาแต่เช้ามากเลย หมอกยังไม่หมดยังไม่เห็นใครมาเลยนะคะ มาสองคนกับแม่บุญถิ่นนะคะ โอ้ยยังไม่มีใครมาเลย แต่เราก็มารอก่อนค่ะ เพราะเรากลัวจะไม่มีรถไปนะคะ นี่ค่ะ เรากลัวจะไม่มีรถไปเราก็เลยมารออยู่ที่นี่นะคะ อ้าว มารอเพื่อนๆยังไงหมอกนะคะ หมอกยังเต็มอยู่เลยนะคะ อ่าเดินไปดู เดี๋ยวเดินไปดูแม่ถิน อ่า นะคะ ฮะ อ๋อ ไม่เป็นไร เราไปถ่ายข้างนอก เราไปดูนะคะ บ้านพี่ลาวันยังเหลือบ้านพี่ลาวันอยู่หลังนึงนะคะ อ่า แม่ถินจะก็ซื้อเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ
แล้วนะคะ
แม่ถินซื้อแล้วเดิมแม่ถิน
ซื้อแล้วค่ะ
เรียบร้อย โอ
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
้
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วรอตั้งแต่
แนวแม่ถินก็ได้บ้านอีกหลังแล้ว โอ้เป็นบ้านส่วนตัว
ได้แล้วนะคะ รอแต่จะยกขึ้นหรือว่าจะเอาไปได้หรือเปล่านี่เราก็ยังไม่รู้เลย
เอาไป อ๋อ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ เราจะเอาออกมาทางไหนเนาะ
ออกมาได้
เออ ไปดูไปดูไป ไปดูทิศทาง
ไปไป
ไปดูทิศทางว่า
ไปดูกันนะคะว่าบ้าน
เราจะออกมาได้ยังไง
นะคะเราก็รอไปกับเจ้าเน้งนะคะ ไปพร้อมกันนะคะ ไปให้กำลังใจคุณลุง โอ้บ้านเราที่เคยอยู่
โอ้โห มะละกอเต็มไปหมดเลยแม่ถิ่นเอ้ย
<laughs> มันจะ มันจะหักหมดแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครกิน
มาเอามา เออ เดี๋ยวมาเอามะละกอไปตำเนาะ
เอาเลย
เรา อืม
แม่ดาปลูกไว้แม่ดาให้กินนะคะ มีทั้งพริกมีทั้งมะเขือผล
อืม อืม
เยอะแยะนี่นะคะของป้าคำสายก็พริกก็โอ้
บ้านเก่าบ้านเก่า โอ้ใช่นุ่น
ทั้งพริกทั้งอะไร
พริกกระดกนุ่น โอ้ยนุ่นพริก
นี่
มีเพียบเลยเนาะ
โอ้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรแต่ก็เนาะ
โอ้ใช่นุ่น โอ้โหนุ่นพริก เขาก็ไม่เก็บนะเจ้าของเขาก็
ไม่ เขาเขามีอยู่
เหรอ อ๋อ
เป็นบ้านนะคะ
นี่นะคะ
กระทัดรัดอยู่เนาะเราก็
เขาเพิ่งกรีดยางเสร็จดิ
แล้วแล้วอะไรนี่หม้อหม้อแม่แม่อะไรนี่เราจะทำยังไง
อืม หม้ออะไร หม้อไฟเหรอ
หม้อไฟหม้ออะไรนี่
หม้อไฟเราก็ให้เขาปลดให้สิ
เขาก็ให้เราบอก
เออ
เพราะว่า
แล้วก็เอาหมดนั่นแล้ว
แล้วก็มาตั้งเป็นชื่อเราเนาะ
เออ
อืม
ก็เราซื้อแล้วเราก็เอาไปหมดนั่นสิ
หม้อไฟก็มีนะคะ
ก็เราซื้อแล้ว
อืมไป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 เดินดู
อืม
แต่ไม่ได้เอากุญแจมา
อืม
เพราะว่าล็อกกุญแจไว้อยู่
อืม อืม
นี่นะคะ เป็นตัวบ้านเนาะ
อืม
บ้านก็โอ้หลอดไฟอะไรก็มีทุกอย่างเนาะ
อืม ข้างในก็ โอ้ไม่ได้เอากุญแจมาดูเนาะแม่ถิ่นเนาะ
ไม่เอากุญแจมา
เจ้าเจ้าเข้าไปดูแล้วบอกก่อนซื้อนะ
เข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรมันโล่งหมดเลย
เออ เออเขาเก็บไปหมดแล้ว
เขาเก็บไปหมดแล้ว
เออ
เข้าไปดูแล้ว
เออเข้าไปดูแล้วยกไป
แต่ค่อยไม่อยากจะทำแบบนี้ค่อยเลยอยากจะเทปูนก่อนแบบนั้นน่ะเท
เออ เอ อถูกต้องถูกต้องเจ้าคิดถูกแล้ว
อืม นั่นแหละ ค่อยอยากจะเทแบบนั้นค่อยไม่อยากจะได้แบบนี้
เออ เจ้าคิดถูกแล้วเจ้าสั่งซีแพคมาเลย
นั่นแหละไม่รู้ว่าจะกี่คิวเนาะกว่าจะพอเพราะว่ามันก็แคบๆอยู่เนาะ
เออ อืม
ก็ไม่
ป้ายางเขาต้องออกให้เนาะ
น้ำยางโอ้ย
ก็ดูต้นยางสิ
เพราะว่าต้นยาง
ป้าต้นยางนะใหญ่แท้ๆ
มันจะโอบไม่หุ้มแล้ว ต้นยางเขาใหญ่
โอ้โห เท่ากับห้าต้นของเราเลย โอ้โหใหญ่จริงๆเลยมันก็ออกนะสิ
ก็เลยบอกว่า แม่ถินก็ไปถามปรึกษาเจ้าของบ้านแล้วเขาบอกว่านะเจ้าของที่สวนยางนี่แหละเขาบอกว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ขอให้ตัดต้นงายางอะไรนี่แหละมันก็พอได้อยู่ก็กระเทิบกระเทิบไป
เออ เออ ไม่รอ รอให้เขาเอาบ้านหลังนั้นออกก่อน บ้านหลังนู้นไปแล้วก็จะเอาออกไปทางบ้านหลังนู้น
ก็ได้เนาะมันก็คงจะสบายมันไม่มันก็ไม่
ก็ได้ ใช่
อืมมันก็กว้างอยู่เนาะ
ว่างเอาออกไปได้
อืมมันก็คงจะออกไปได้
โอ้ออกไปตรงนี้ก็ได้แม่ถินนี่
นั่นแหละได้อยู่ก็ตัดต้นมะละกออะไรนี่พอพอได้อยู่เพราะว่าเราปลูกเอง
เออ เออ ออกไปนี่กว้างอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ได้อยู่แล้ว
ก็ก็บอกกับเขาแล้วว่าไอ
เออ
ให้ขอตัดหน่อยเด้อว่าถ้ามันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรที่เขาก็สบายอยู่
อืมก็ง่ายมันก็แค่นี้
อืม นั่นแหละเขาก็สบายอยู่เขาก็บอกว่าอืม
แค่นี้แหละ เออแค่นี้แหละ
ไปปรึกษาเขาแล้ว
ออกไปได้ออกไปได้ กว้างกว้างกว้างโอเคโอเค
นี่นะคะเราก็จะเอาไปแต่ส่วนนี้เนาะเพราะว่าห้องน้ำเราก็คงจะรื้อไปไม่ได้
อืม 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 แม่ถินก็จะได้บ้าน อยู่เป็นส่วนตัวแล้วนะคะ โอ้ แม่ถินก็จะได้บ้านเป็นส่วนตัวแล้ว ดีใจด้วยนะคะ นี่นะคะ เออ
ส่วนนี้เราก็ต้องม้างรื้อออกนะ
เออใช่ ท่อนนั้นจังได้รื้ออยู่แล้วท่อนนั้นจังได้วาง
เพราะว่าท่อนนี้มันเป็นห้องน้ำ
เออ
ห้องน้ำก็มันก็กว้างขวางอยู่
ท่อนนั้นจะได้รื้ออยู่แล้ว
ก็คงจะเอามาพอแค่นี้นี่เพราะว่าเขาเอาออกมาอีก
อืม
เอามาตรงนี้
อืม
ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนี่เขาก็ชี้ชี้อยู่
ใช่ใช่ โอเค
โอ้ เราต้องได้รื้อไปหมดแล้วเนาะเราต้องเอา
เออ
มันก็คงจะเอาตัดไป
เออ
เราก็ไปใช้ที่บ้านเราต่อ
เออ แล้วก็ ใช้รถมายกนะคะต้องได้ใช้แม่ถินต้องได้ใช้รถมายก อ่า ก็ปีแม่ถินก็บ้านหลังใหญ่ก็อยู่นู่นแต่บ้านนี้ก็บ้านหลังเล็กนี้ก็เอาไปตั้งไว้ที่ที่ตรงนี้ ก็พออยู่
พออยู่แล้ว
เออพออยู่แล้วใช่
อยู่ได้อยู่ได้
เออเวลาเวลาฝาชีได้หนีก็ทีนี้มีบ้านอยู่แล้ว
นั่นแหละ ถึงว่าเขาก็แต่เขาก็ดีๆอยู่ตอนนี้เนาะแต่เวลามันเปลี่ยนแปลงอนาคตเราไม่รู้เนาะ
<laughs> เออ เออ
ว่ามันจะ เพราะว่า แม่ถิ่นก็ไปกับลุงไปตลอดบางที
เออ
บางทีก็อะไร อะไรมันเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่
ก็เลย โอ้แบบนี้ก็อยู่ได้ตลอดชีวิตแหละ
อ่า แม่ถินก็ ใช่ใช่ ค่อยก็จะไปทำอยู่ที่สวนยางห้วยกระแสนพุ่นแหละ บางทีเขาไล่เราหนีเราก็ไปอยู่ที่นู่น เออ คนเราเนาะ
แน่นอนเนาะอนาคต
แก่มาไม่แน่ไม่นอน อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็
ไม่กว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้
เออ ใช่
หาเก็บเงินมาขายหน่อไม้ขายมะขามไปก็
เออ
ได้นะคะ
เออใช่ใช่ใช่
ได้บ้านหลังนี้แหละก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ
อืม
ถ้าเอาออกถ้ายกไปได้เนาะ
ได้
หรูเลยแหละ เพราะว่า
ได้ แต่เขายกไปนู่นก็ยังได้
นั่นแหละ
เออ เขายกบ้านของไอ เขายกบ้านของอันพี่ชัยไปก็ยังได้ เอ้า ตอนนี้เพื่อนก็ยังไม่มาอยู่เนาะ เขาทำไมเขาถึงมาสายจังวะ โอ้ย
ต้นมะละกอ
เออ เรามารอเขากลัวจะไม่ได้รถไปนะคะ ถ้าให้เขารอเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องมารอเขานะคะ จะช้าจะนานเท่าไหร่เราก็จะต้องมารอนะคะ
เจ้าไทยก็เป็นแบบนี้นะโอ้ตะกบเด้อ
นี่นะคะ
มะลูกตะขบเนาะ
ลูกตะกบเป็นร่มแล้ว
โห แต่ลูกแดงๆนะคะสุกหมดแล้วนะคะป้าก็เริ่มมา
ที่อยู่ก็เป็นร่มหมดแล้วสุกหมดแล้วนะคะนู่น
มันใหญ่มากเลยเนาะ
แล้วร้านตัวนะ
ขนาดของย่าหนิงเนาะ
เออ
ขนาดของย่าหนิงยังโอ้โห
ทันเลยเนาะ ทันของแม่มาต่อยเลยเนาะ
ปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้ หลายเดือนก็ได้กินหมากแล้ว
ใช่ นู่น
อืมมันดีจริงๆนะเป็น
นะ เออ นี่แม่ออฟมาแล้ว
ร่มรื่นนะ มาแล้วมาแล้ว
อ้าว นี่รถแม่ออฟนะนี่ อ่ารถแม่ออฟก็มาแล้วนะคะ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
ตอนนี้ก็มาเตรียมรอ
ด้วยนะคะ
ที่จะไปกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมรอที่จะไปเป็นกำลังใจให้กับลุงที่ศาลมุกดาหารแล้วนะคะ เพียบพร้อมกันทุกคนแล้วนะคะ นี่ก็คือรถแม่ออฟก็เตรียมที่จะไปแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ